She says she's no good with words, but I'm worse. But started on a joke of a romantic stuck in my car. Break down the words too over dramatic. T.I. is a cat, but much worse. There's no one should ever feel like.
ชุดลำลองที่ดูสบายๆมากของกีกีลาโรสนะครับ
มารู้จักกันนิดนึงค่ะ
เชิญครับ
ครับผมนายกิติศักดิ์นุ้ยสวีครับ ชื่อเล่นชื่อเน็กครับ เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อเรียนอยู่ที่นครนี่เอง
น้องเน็กใช่ไหมคะ
น้องเน็กครับ
หนึ่งซองเบาๆล่าสุด ใหม่ล่าสุด
เอาไม่อยู่ ถ้าคุณได้รับเลือกเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์กีกีลาโรส คุณจะมีวิธีประชาสัมพันธ์แบรนด์ของกีกีลาโรสอย่างไรครับ
ครับถ้าพี่น้องชอบผมยังไงก็ มาเลือกซื้อเสื้อผ้าได้ที่แบรนด์จิราโรนะครับ
คือเอาตัวเองเป็นมาตรฐานเลยอ่ะ
ก็ถูกไงเขาได้รับเลือกอ่ะ
เออ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ถ้ารักผมก็ช่วยมา อุดหนุนแบรนด์จิราโรด้วยนะครับ
อ่ะประโยคต่อไป
เอาต่อไป
อ่ะชอบแล้วรักแล้ว
เอา รักชอบแล้วรักแล้วแล้วไงต่อครับ
แล้วไงต่อ
มีบอกว่าปลื้มด้วยเหรอเอาปลื้มจัดให้เจ๊เขาหน่อย
ครับถ้าปลื้มผมชอบผมรักผมก็มาช่วย อุดหนุนซื้อแบรนด์จิราโรด้วยครับ
เอา นะ
จบอ่ะ
ชงกันเข้าไป อ่ะฝากอะไรถึงคณะกรรมการครับ
ฝากคณะกรรมการฝากถึงผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจผมนะครับยังไงถ้า ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ก็เลือกเสื้อผ้าจิราโรได้ครับ
ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์เลยนะเยี่ยมมากครับขอเสียงปรบมือ G14 ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ง่ายๆแต่เข้าใจเนาะ
ถ้ารักผมชอบผมปลื้มผมก็ซื้อจิราโรสอ่ะ
ง่ายๆแต่เข้าใจ คนสุดท้าย